สวัสดีค่ะทุกคนอ่านี่ก็คือ พี่นุชนะคะ ปกติพี่นุชจะไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนกลางวัน เพราะว่า พี่นุชจะต้องรีบออกไปส่งของนะ แต่ว่ามีแบบเหมือนคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะว่าพี่นุชไม่เห็นทาครีมกลางวันให้ดูบ้างเลยนะคะ ก็เลยคลิปนี้เนี่ยพี่นุชจะมาทาครีมนะคะ ว่ากลางวันเนี่ยพี่นุชเนี่ยใช้ใช้ครีมเซตหน้าใสยังไงนะคะสำหรับเซตหน้าใสที่พี่นุชใช้ทุกวันนะคะ ในตอนกลางวันนะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะคะ เฉพาะผิวหน้านะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามตัว ก็จะเป็นตัว ไฮยานะคะ ตัวเซรั่มไฮยา แล้วก็ไข่มุกผสมบัวหิมะ แล้วก็จะเป็นกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เห็นไหมนะคะบางคนหลายๆคนที่สั่งเข้ามาสับสนนะคะ ตัวไข่มุกผสมบัวหิมะจะเป็นกระปุกสีขาวนะคะ ส่วนตัวกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะกระปุกเขาจะออกสีแบบไข่ไข่นิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับเหลืองนะอ่ะ อ่าแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับกลางวันที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นครีมโสมแม่แพทนะคะ ตัวนี้ใช้ทาตัวนะคะอ่ะ อาจจะได้ยินเสียง พัดลมไอน้ำหน่อยนะมันมันจะดังดังนิดนึงตัวพัดลมไอน้ำ <laughs> กลางวันร้อนนะคะอ่ะตัวเซรั่มนะคะ ก็เหมือนเดิมตัวเนี้ยนะคะ ลูกค้าที่ได้เอาเอ่อเอาไปใช้นะคะ หลายๆคนคอมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลตอบรับกลับมาหาพี่นุชเนี่ยว่าพี่นุชชอบมากเลยหอมแล้วก็สดชื่นมากเลยหลังจากที่ทาลงผิวเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวมันแบบว่าสดชื่นนะคะ สดชื่นแล้วก็เอ่อ ใช้ไปได้ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าเออ ผิวเนี่ยดู ดูเรียบเนียน ดูเรียบเนียน ดูกระชับนะคะ แล้วก็เอ่อพวกสิว พวกสิวอักเสบ สิวหัวหนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ได้ประมาณสองวันสามวันเนี่ย หัวสิวเนี่ยแห้งยุบเลยนะคะ ตัวเนี้ยขายดีมากนะตอนนี้นะคะ เสียงตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วพี่นุชยังจัดโปรพิเศษด้วยสำหรับคนที่เคยใช้แล้วติดใจนะคะ อยากซื้อทีละหลายๆขวดนะคะ ยิ่งซื้อเยอะก็จะมีส่วนลดเยอะติดต่อทักถามเข้ามาได้นะคะอ่ะ ตัวนี้ใช้แบบเป็นเซรั่มใต้ตาได้เลยนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวเซรั่มตัวนี้ตัวเดียวจบไม่ต้องเอ่อไม่ต้อง ใช้ ครีมทาใต้ตาแล้วนะคะ อ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ทุกครั้งนะคะทุกครั้งเลยที่พี่นุชรีวิวตัว ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะเนี่ยพี่นุชจะเน้นย้ำนะคะว่า พี่นุชรีวิวให้เฉพาะครีม จากพี่นุชเท่านั้นนะคะถ้าครีมที่ซื้อจากที่อื่นอะไรใดๆเนี่ย เอ่อพี่นุชไม่การันตีเอ่อพูดง่ายๆว่าพี่นุชไม่รู้แหล่งที่มาว่าเขาเอาจากไหนหรืออะไรยังไงมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะคะไม่ไม่ต้องถ้าซื้อที่อื่นมาไม่ต้องมาคอมเมนต์ไม่ต้องมาโวยวายกับพี่นุชนะพี่นุชไม่รู้เรื่องด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อของพี่นุชเนี่ยพี่นุชรับจากโรงงานโดยตรงนะคะเอ่อถ้าไม่ได้ซื้อจากพี่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะคะต้องแยกแยะนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็ ตัวต่อไปขาดไม่ได้เลยสำหรับกลางวันนะคะถ้าคุณไม่ได้ใช้ครีมกันแดดของบัวหิมะคุณก็ใช้เป็นครีมกันแดดอะไรก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องทาครีมกันแดดในทุกๆวัน ตัวนี้นะคะครีมกันแดดตัวนี้ มีน้องคนนึงเขาจะแบบ เหมือนกับ ไม่ไม่ค่อยชอบทาครีมกันแดดที่หน้าเยอะอ่ะอ่าก็พูดง่ายๆว่าเขาเขาจะทาน้อยนะเพราะเขาปกติเขาเป็นคนไม่แต่งหน้าเป็นคนที่ไม่ค่อยทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ มันคือพอใช้เซตครีมเนี่ยน้องเขาซื้อไปทีละเซตใช่ไหมไอตัวกันแดดเนี่ยมันก็เหลือเยอะอ่าเขาก็จะแบบใช้น้อยไอตัวไอตัวกันแดดเหลือเยอะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาไปช่วยงานศพแล้วบริเวณเนี่ย บริเวณหลังคอเนี่ยมันจะเป็นส่วน